สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่งไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้พี่จะมา ให้ชมการขยายพันธุ์ผักบุ้งด่างของพี่นะครับ ที่ทำกันมา แบบนี้ตลอดเลยนะครับ ก็คือง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับ แล้วก็เราก็แหวกกระถางออกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบลำต้นของเขาไว้นะครับ แล้วก็กลบดินนะครับกลบดิน แบบนี้นะครับ แล้วก็ แปะสเปกนัมมอสให้ดินมีความชุ่มชื้นไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ เอากระถางรองน้ำไว้นะครับ จากนั้นอีก1อาทิตย์นะครับ เขาจะออกรากเป็นต้นใหม่อีก1ต้นนะครับ ทำให้เราขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะครับ ไม่เสี่ยงตายด้วยนะครับ ตอนแรกพี่ก็ตัดเลยนะครับ ไปเสียบ แล้วก็มันเสี่ยงที่จะเน่าตายนะครับ ก็เลยทำแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับวิธีการ ตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งต้นไม้ต้นอื่นนะครับ แต่ว่าเรามาทำวิธีนี้ง่ายกว่านะครับ ท่านใดที่มีก็ สามารถ นำไปขยายพันธุ์กันได้นะครับ วิธีนี้นะครับ ง่าย ไม่เสี่ยงต่อการ เน่านะครับ เน่าเวลาเราไปชำนะครับ เพราะว่าพี่เคยทำเน่าไปต้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนวิธี มาทำแบบนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับ ผักบุ้งด่าง โอเค วันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ